เออ หลังจากกินข้าวกินน้ำแล้วก็มาเสียบหมูต่อพี่น้อง หมูไม้ละสิบบาท สิบบาทสิบบาทเฮ็ดไม้ใหญ่ๆเด้อ โครงไก่ก็เฮ็ดคือเก่าล่ะพี่น้อง เสียบหมูก่อน เสียบหมูแล้วค่อยเสียบโครงไก่ ไม้ละสิบบาท ไม้บักใหญ่พี่น้องไม้ละสิบบาทมาเด้อมาแลงเด้อ <laughs> มาแลงมาแลงพร้อมกันกับ โครงไก่ย่าง ย่างพร้อมกันเลย เอาหมูมาเสริมพี่น้อง เอาหมูมาเสริมนำ มันเฮ็ดแต่ไก่หลายมัน มันพอกระเทือน เอาหมูมานำ ลูกค้าว่า เอาหมูมาย่างนำแหน่ว่าซั่น เพิ่นอยากกินอยากกินหมูก็มี ก็เลยได้เอาหมูมาย่างนำเนาะ ไม้ละสิบบาท เฮ็ดลองมาก่อนมัน มันสิได้บ่ไม้ละสิบบาทเนาะ <laughs> บ่เคยเอามา เฮ็ดตั้งแต่อั่นไก่ บ่ได้เอามาเฮ็ดนำ กัน เฮ็ดโครงไก่แล้วก็เฮ็ดแต่โครงไก่ไปเลยอันลูกค้าเพิ่นอยากกิน อยากกินหมูเอาหมูมาย่างนำแหน่ว่าซั่นก็เลยได้เอาหมูมาย่างนำ บางหั้นก็หยุดไปสองสามมื้อเนาะพี่น้อง มันยากแล่นหน้าแล่นหลังอยู่ก็ขอโทษขออภัยหลายๆลูกค้าสู่ผู้สู่คน <laughs> มื้อใดก็มาถามมาถามซุมื้อซุมื้อสองสามมื้อมา บ่ได้จักคน ก็ มื้อแลงบ่ผิดหวัง <laughs> บ่ผิดหวังแน่นอนมื้อแลง มาเลย ยากไปธุระไปหันไปนี่อยู่มันก็เลยบ่ได้เฮ็ดพี่น้อง ก็ขอโทษขออภัยหลายๆ บัดนี้มามื้อแลงบ่ผิดหวังแน่นอน ไม้ใหญ่ๆโตๆเลยไม้ละสิบบาท นี่ไป
หมูสามชั้น
ไม้บักใหญ่
หมูสามชั้นสี่ชั้นก็ว่าไป
อัน มันเป็นหมูอันนี้หมูสามชั้น เอาสามชั้นมันมาย่างพี่น้อง ย่างซุ่มสามชั้นมัน ผู้ลางคนว่าห้วยย่างสามชั้นบ่หยาบบ่ซั่น <laughs> บ่หยาบพี่น้อง รับประกัน รับประกันเลย ทั้งหยาบ บ่มีหยาบ นิ่ม นิ่มพลอย มาลองเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> เดี๋ยวอย่าว่าไก่น้อย ตัวบ่แม่นบ่ได้ตัวพี่น้องบ่หยาบ สูตรของไก่น้อยบ่บ่หยาบ นุ่ม ละลายในปากคุณน่ะคือ <laughs> มาลองเบิ่งมาลองเบิ่งพี่น้อง มาใหญ่ๆโตๆเลย ขวดสิบบาทสิบบาทพอกินได้พี่น้องอยู่ในเมืองนี่เศร้าบาทพุ่นเด้นี่อยู่ในเมือง <laughs> เศร้าบาทอันนี้เฮ็ดให้พี่ให้น้องกินนำบ้านนอกบ้านนาเฮาเนาะ เฮ็ดน้อยได้ก็กินบ่อิ่มคือว่านั่นน่ะ เฮ็ดน้อยตายมันแท้บัดนี้ว่า <laughs> โอ้ยเสียบยามใดก็เสียว นี่เรา เสียบทุกนั้นก็เสียบแบบนี้แหละมันนำเอามือไก่น้อยได้พามืออยู่ นิ้วเดียวพาสามหม่องพี่น้องเอ้ย เสียบยามใดก็เสียวยามนั้นเนี่ย อ่ะ สำหรับคลิปนี้ฝากพี่ฝากน้องไว้ไว้พ้อกัน ช่วงย่างช่วงย่างช่วงปิ้งเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะสำหรับช่วงนี้ก็ให้ไก่น้อยเสียบไป แล้วก็ พ้อกันในช่วงย่างช่วงย่างช่วงปิ้งเนาะพี่น้องเนาะอ่ะบ่มีหยังหลายขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับบ๊ายบาย